สวัสดีครับ ผมปอนนะครับ จากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดและที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้นะครับผมมี 4 ประตูรุ่น XLT นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Next Gen นะครับล่าสุด ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ราคาขายนะครับ 889,000 บาทนะครับ ในส่วนของตัวรุ่น 4 ประตู XLT นะครับ มีทั้งหมด 5 สีให้เลือกนะครับ ก็จะมีสีดำ สีเทาดำบรอนซ์เงิน ขาวน้ำเงินนะครับ ทั้งหมด 5 สี เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติม เริ่มจากด้านหน้านะครับ กระจังหน้าคันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นแบบทรงแร็ปเตอร์ ตัวกระจังหน้านะครับ ตัว FORD อ่ะจะเป็นสีดำด้าน จะเป็นสีเดียวกับตัวกระจังเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟสิวในช่องของตัวกระจังหน้านะครับ3ดวงเป็นสีส้มแบบนี้ครับ สวยๆเลย ตัวกระจังหน้านะครับ ดีไซน์ใหม่ก็รูระบายอากาศนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ระบายอากาศค่อนข้างดีกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าช่องรังผึ้งแบบนี้นะครับ จะใหญ่กว่าเดิมนะครับ อากาศก็เข้าได้ดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ ในรุ่น XLT นะครับ ก็จะมีไฟ Daytime นะครับ เป็นไฟกลางวัน ตัวนี้จะเป็นไฟกลางวันนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบตัว C cam นะครับ C cam ก็จะเป็นรูปตัว C แบบนี้นะครับ สวยๆเลย ตัวไฟนะครับจะเป็น LED นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ จะอยู่มุมบน จะมีชุดครอบไฟหน้าที่เราตกแต่งเข้าไปให้นะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ เพื่อให้ไฟหน้าเนี่ยมันดูคมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ไฟตัดหมอกจะเป็นไฟตัดหมอกแบบธรรมดานะครับ เสริมด้วยตัว จะเป็นตัว C นะครับแบบโครเมียมนะครับสำหรับรุ่น XLT จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ตัวไฟตัดหมอกนะครับของรุ่น XLT นะครับเมื่อเราเปิดไฟต่ำนะครับ แล้วกดไฟตัดหมอกเนี่ยเวลาเราเลี้ยวนะครับ มันจะเลี้ยวตามวงเลี้ยวล้อนะครับ จะติด สมมุติเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยไฟมันจะติดด้านซ้ายนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของตัวรุ่น XLT นะครับกันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถยนต์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัวเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับตัวรุ่น Next Gen เนี่ย ตัวเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับ จะอยู่ฝั่งผู้โดยสารนะครับ จะไม่ได้อยู่ฝั่งคนขับแล้วนะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ จะเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.0 จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะครับ ก็รองรับ B20 ได้นะครับ เติม B20 ได้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวรุ่น Next Gen นะครับ จะไม่มีโช้คฝากระโปรงนะ จะไม่เหมือนตัวเก่านะครับ รุ่นนี้ไม่มีโช้คฝากระโปรงแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ย 2.0 รุ่นนี้นะครับ ไม่มีตัวพัดลมที่ติดมาอยู่หน้าเครื่องนะ ปกติตัวเก่าจะมีพัดลมหน้าเครื่องนะครับ รุ่นนี้เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ ก็ทำงานตามอุณหภูมิของเครื่องยนต์ กรองอากาศเล็กลงนะครับ ตัวดีไซน์เครื่องเนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยตัวห้องเครื่องยนต์เนี่ยมันกว้างนะครับ แต่ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันดูเล็กลงนะครับ ก็ทำให้ service ได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อนะครับของตัว Next Gen จะเป็นซุ้มล้อแบบเรียบแบบ 3 นิ้วนะ คันนี้เราเปลี่ยนใหม่ก็คือเอาของ ครอบของเดิมไปเลยนะครับจะเป็นซุ้มล้อแบบ 6 นิ้วนะครับมีหมุดเป็นสีดำด้านจะครอบของเดิมนะครับของเดิมเป็น 3 นิ้วนะแบบเรียบนะครับ ครอบทับได้เลย ในส่วนของตัวช่วงล่างคันนี้เรามีการอัปเกรดนะเริ่มตั้งแต่ตัวล้อนะครับล้อแม็กนะครับของเดิมรุ่น XLT เนี่ยจะเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับยางจะเป็นซีรีส์ยาง 255 นะครับซึ่งหน้ายางเนี่ยจะแคบนะครับส่วนตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นขนาดแม็ก 20 ติดลบนะครับเป็นออฟเซ็ตลบนะครับลบ 44 แล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นยางของรถ X นะครับซีรีส์ยางนะครับจะเป็นยาง 33 คูณ 12.5 ขอบ 20 นะครับตัว 33 ก็คือตัวหน้ากว้างนะครับแล้วก็ 50 เนี่ยคือตัวแก้มมันแล้วก็ 20 คือวงของตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็ตัว Next Gen ตัวใหม่เนี่ยฐานล้อนะครับมันกว้างกว่าตัวรุ่นเดิมนะครับซึ่งการทรงตัวเนี่ยก็ดีกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับคราวนี้พอเรามาใส่ตัวล้อแม็กกับตัวหน้ายางเนี่ยที่มันใหญ่ขึ้นนะครับการทรงตัวก็ดีมากกว่าเดิม แล้วก็เมื่อเราใส่ตัว ล้อแม็กขนาด 20 นะครับ แน่นอนเลยก็คือวงเลี้ยวนะครับมันจะเลี้ยวติด นะครับเราก็อัปเกรดใหม่ด้วยการรองก้อนที่หัวโช้คนะครับขนาด 2 นิ้ว ให้มันมีความสูงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันก็จะไม่ติดซุ้มนะครับ คันนี้เป็นยก 2 นะหน้าท้ายนะครับด้วยการรองก้อน ด้านข้างนะครับตัวรุ่น XLT นะครับก็จะมีตัวโครเมียมนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำเงาตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยตัวนี้ก็ไฟเลี้ยวมุมอับนะครับ มือเปิดประตูนะครับตัวนี้มือเปิดก็จะเป็นสีดำเงาตัวรถนะครับเสริมแค่เบ้ากันรอย รุ่น XLT นะครับเดิมๆเนี่ยของตัวรุ่นนี้นะครับไม่มีตัวราวหลังคานะ คันนี้เราแต่งราวหลังคาเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ก็แต่งให้มันดูสวยงามมากขึ้นนะครับเป็นสีดำด้าน บันไดข้างบันไดข้างตัวนี้เปลี่ยนใหม่ ของเดิมก็จะเป็นบันไดแถบสีดำมีแถบกันลื่นนะอันนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นของ Hamer นะครับก็สไตล์ออฟโรดนะครับ ใส่ของ Hamer นี่ก็คือที่สุดนะครับของแต่ง ตัวนี้สวยนะครับ ตัวด้านล้อหลังนะครับก็ออฟเซ็ตเท่ากับด้านหน้า นะครับครบเลย ตัวรุ่น XLT นะครับก็จะมีตัวบันไดด้านข้างขนาดเล็กนะครับทั้งซ้ายและขวานะเวลาลูกค้าบรรทุกของจากด้านท้ายเนี่ยเวลาเราเปิดฝาท้ายให้ใส่ของเยอะๆปุ๊บมันขึ้นยากนะครับลูกค้าก็สามารถขึ้นจากด้านข้างได้เลย ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะครับรุ่น XLT นะครับจะเป็นสีเดียวตัวรถนะอย่างรถตัวเนี้ยสีดำกันชนท้ายตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีดำด้านบนมีแถบกันลื่นให้นะครับเป็นสีดำด้าน รุ่น XLT เนี่ยไม่มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ รุ่นนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยนะแต่ว่าที่เสริมหล่อก็คือจะมีตัวโลโก้แก้มแบบนี้แล้วก็มีกล้องให้นะครับรุ่น XLT นะครับตั้งแต่ XLT นะจะมีกล้องถอยหลังนะครับฝังแบบโลโก้นะโลโก้ก็จะขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ดีไซน์ฝาท้ายเนี่ย แบบใหม่เลยนะครับก็มีลายเส้นรูปลักษณ์ตัวพับตัวนูนสวยมากกว่าเดิมนะครับก็จะมีตัวปั๊มแบบนี้เป็นคำว่า Ranger นะครับ อันนี้ก็จะมาจากโรงงานทั้งหมดนะ ลายเส้นจะสวยกว่าเดิมนะครับแล้วก็ตัวรุ่น XLT นะครับไม่มีไฟเบรกหัวเก๋งนะแต่ว่าไฟเบรกเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่ฝาท้ายตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายจะมีตัวโลโก้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่น XLT เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับสวยๆเลยเดี๋ยวเรามาดูด้านในฝาท้ายนะครับของคันนี้ ตัวด้านในนะครับก็เดิมๆเนี่ยรุ่นนี้ไม่มี liner มาจากโรงงานคันนี้ก็เบิก liner ใส่ใหม่นะครับอันนี้เป็นของแต่งนะ ของแต่งมาตรฐานให้นะครับ ส่วนตัวรุ่น XLT เนี่ยจะมีตัวขอบข้าง ทั้ง3ข้างนะขอบกระบะทั้ง2ข้างแล้วก็ตรงฝาท้ายนะครับตรงฝาท้ายก็จะมีตัว ลายเส้นวัดขนาดแบบบรรทัดให้นะครับ เนี่ยจะมีการกระแทกให้ทั้ง3มุมเวลาเราใส่ roll bar เพิ่มเติมเนี่ยสามารถเจาะทับได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูช่วงล่างนิดนึงช่วงล่างคันนี้ยก2นิ้วนะครับ จะมีก้อนรองเป็นสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยก้อนรองสีน้ำเงินเห็นปะ คันนี้ยก2นิ้วนะครับ รองก้อนนะครับเป็นสีฟ้าๆนะครับโช้คจะเป็นโช้คเดิมก็ในส่วนของภายในรุ่น XLT นะครับแผงข้างเนี่ยตรงนี้จะเป็นกุหนังสีดำนะครับ ตัวด้านบนก็จะเป็นหนังสีดำแบบนี้นะครับ มือเปิดด้านในเป็นสีดำส่วนช่องนี้จะเป็นสีเทากาไฟนะครับเซ็นทรัลล็อกครบแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวพับกระจกมองข้างนะครับ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวบังคับกระจกทั้งหมด4บานจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ตัวรุ่น XLT นะครับตัวกรอบแอร์กรอบช่องแอร์นะครับพวงมาลัยแล้วก็ตัวเครื่องเล่นนะครับจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดแล้วก็ชุดควบคุมไฟนะครับรุ่น XLT จะมีไฟหน้าออโต้นะครับ push start มีครบพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังนะครับเป็นหนังสีดำตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์8นิ้วนะครับส่วนตัวเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นวิทยุนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าจอ 10.1 นะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ก็ในส่วนของโดยรวมนะครับรุ่น 4 ประตู XLT Next Gen ตัว 2.0 นะครับ170 แรงม้า อย่างที่ผมบอกมี 5 สีให้เลือกนะครับราคา 889,000 เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับก็หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับหรือสนใจแนวแต่งทักได้ที่เบอร์ 086-344-0739 นะครับหรือลูกค้าฝากติดตามช่อง YouTube นะครับปอนฟอร์ดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับลูกค้าที่สนใจแนวแต่งนะผมมีแนวทางการแต่งในช่อง YouTube เยอะนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ